All Noob Channel University.
All those days, wasting time we used to spend away from each other, and I can't believe it. Could it be the start of something? Could it be the end of a phase? Could it be the start of the future? Could it be the good old days? 'Cause lately I have been so down and so lonely. I have been so beaten and blue. I have been so lost and so broken. I have been so nasty to you. Alright, alright.
อาริกาโต สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ All Noob Channel วันนี้ผมแม็ก I come from Japanese <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับ ตลาด มิตรภาพชายแดนนะครับ ชายแดนมิตรภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา เราไปดูข้างในกันเลยครับ
Wasting time we used to spend away from each other, and I can't believe it. Could it be the start of something? Could it be the end of a phase? Could It be the start of the future? Could it be the good old days?
แนะนำหน่อยครับ
รองเท้าบาสครับ
ใช่ไหม
สวยปะ
ใช่รองเท้าบาสเหรอ
ใช่ นี่ไง
ถามกันนี่คู่เท่าไหร่ครับ380เอง
จอแดน
ราคาเท่าไหร่นะ
สวยปะ 380
โอ้โห น่าลองครับ
ไปเราไปดูที่อื่นก่อน ตามผมมา
พูดดังๆเลย
ดูร้านไหนดี
ร้านเสื้อนี่ไง
เสื้อเลย
กระเป๋าเสื้อถูกๆแม่มันน่าผ่านเงินยิบหายแถวนี้
ไอ้ยะ
กูรู้แล้วกูจะได้อะไรอ่ะ
ฮะ
1รองเท้าเที่ยว2รองเท้าบาส3กระเป๋า
โอเค
4เสื้อกางเกง
ได้
จัดไป ไป นำไปเลยครับท่านพิธีกร
Could it be the start of something? Could it be the end of a phase? Could it be the start of the future? Could it be the good old days? 'Cause lately I have been so down and so lonely. I have been so beaten and blue. I have been so lost and so broken. I have been so nasty to you. Alright.
ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
อะไรครับ
วันนี้จะมาซื้ออะไรครับ
ก็มาซื้อไม่กี่อย่างครับ ก็จะมา
คุณเป็นญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณพูดไทยชัดจังเลย
<laughs> ก็มาซื้อไม่กี่อย่าง
ซื้ออะไรบ้าง
ก็จะมาซื้อรองเท้า เที่ยวกับรองเท้าเล่นบาสแค่นั้น
รองเท้าเล่นบาส แค่นั้น
ใช่
แล้วคุณเดินทางค่าเดินทางคุณเสียมาเท่าไหร่ครับ
300เท่าไหร่วะ
300 340
เออ340
โอ้แม่งคุ้มไหมเนี่ยไอ้กูว่าคุ้มนะ มาซื้อหลายๆอย่าง
นี่ไง โอ้โห แม็กแท้ด้วย
อ๋อดูนี่ครับ นี่ครับดูอะไร
เกงยีน
ดูนี่ครับ
ดูอะไร มกแล้วมึงอ่ะ มก
แปว เฮ้ยกระเป๋าโหดอ่ะ66 บาท
โอ้ยจะบ้าเหรอ ทำไมนี่800อ่ะ
เออวะไม่ใช่นะอันนี้ราคา800เล็กกว่าด้วย โอ้ยเจออีกแล้วครับท่านผู้ชม
ว่าผมถอดดีกว่า
Could it be the end of a phase? Could Be the start of the future? Could it be the good old days?
นี่แม็ก
'Cause
เข้าไปเลย
I have been
นำเข้าไปเลย
so lonely. I have been so beaten and blue. I have been so lost and so broken. I have been so nasty to you. Alright.
เหม็นมากเลยครับ
เหม็นอะไรครับ
สีครับเขาทาสีรองเท้า
อ๋อ ไม่ได้เรื่องเลย
Could it be the end of the phase? Could it be the start of the future? Could it be the good old days? 'Cause lately I have been so down and so lonely. I have been so beaten and blue. I have been so lost and so broken.
ปากกา
I have been so nasty to you. Alright. Alright.
เอาครับ ตอนนี้ <laughs> เขาจะพาไปแล้วครับ <laughs> ไปไหนครับคุณ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อรองเท้าเป็นอันดับแรก
ได้นำไปเลยครับ
ตามมาครับ
<laughs> ได้
กูมองไม่เห็นเหี้ยเลย
<laughs> ก็มองไม่เห็นไม่อยากใส่
พอเราได้รองเท้าเราก็จะไปดู
อ่า ดู
อะไรรองเท้า แล้วก็ดูกระเป๋าแต่เราไปเลือกรองเท้ากันก่อน
เออ <laughs> ไป อะไรอ่ะ <laughs> รองเท้าเหรอ จะซื้อทองเหรอ
ซื้อทองซื้อให้พ่อแม่เส้น ละบาทแบบนี้
<laughs> เส้นละบาท <laughs> อยู่นี่เส้นละบาท
ประเทศไทยขายเส้นละเป็นหมื่นนี่เส้นละบาท
<laughs> โอ้โห ใช่ครับได้ อันนี้ก็ สิ่งของทั่วไป ถูกใจของเขาแล้ว <laughs> สวยไหมครับ สวยไหม โอ้โห
จริงๆแล้วเป็นคนชอบ ของแบบแพงๆวันนี้
<laughs>
ชิวๆมาทำอะไรชิวๆก่อนคลาย
วันนี้ชิวๆก่อนใช่ปะ
เออแบบปกติซื้อของนอกครับ
<laughs>
ใช้ไม่เป็น รถด้วย เอาราคาด้วย
ฮะ อัพ
อันนี้ตัวเท่าไหร่อันนี้เมื่อกี้550
อันนั้น550อันนี้คงจะเป็นพัน <laughs> อันนี้คงจะเป็นเท่า300เออ ประมาณนั้น
550เหมือนกัน
ราคาเดียวกันอีก เอาคุณลองไปดูร้านอื่นก่อนไหมเผื่อจะมีคู่ถูกใจกว่านี้
แล้วมึงจะจำร้านนี้ได้ไหม
กูจำได้
จำได้นะ
เออ
มึงจำไว้นะ
โอเคครับเราไปดูร้านอื่นกันก่อนครับ นี่เขา <laughs> เป็นไงครับวันนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราช็อปแหลกมากครับ ตอนนี้ผมหมดไป 2,000 แล้วครับ
โอ้หมดไป 2,000 เลย
แต่เมื่อเทียบกับราคาจริงๆนะครับก็คงประมาณสัก 6,000 แต่ผมเสียไปแค่ 2,000
ก็ยังดีที่
ตอนนี้ไม่มีตังค์กลับแล้ว
เลยมานั่งกินไอติมใช่ไหม
นั่งกินไอติมครับ
อร่อยมากครับไอติม
อร่อยมาก
ไอติมมหาชัยครับ
ผมไปเจอ iPad ครับ iPad ราคา 3,000 กว่าเองครับ iPhone 2,000 กว่าครับ
iPhone
ใครสนใจมาได้นะครับ ตอนนี้เรามากินไอศครีมครับไอศครีมครับ มีฟักทองครับมีกล้วย
นี่ครับหน้าไอศครีม
มาหันมานี่ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วครับตอนนี้ของเต็มกระเป๋า
นี่ครับของเต็มกระเป๋าเลย
เต็มกระเป๋าเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หอนะครับว่าข้างในกระเป๋ามีอะไรกันบ้าง
โอเคครับ โอเคครับ
เราไปดูกัน